โปรไปเมื่อสควีสคน มื้อนี้มาพ่อกับน้องอ้วนอีกแล้วพี่น้อง อ่าบรรยากาศยามเช้าเนาะพี่น้องเนาะเฮาสิไปเยี่ยมละกับเนาะพี่น้อง ไปพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปนำกันเลยพี่น้องถ้าเขามีเพิ่นไปทาเฮาอยู่พุ่นเลยเนาะอยู่ทางพุ่นนั่นเนาะ ไปพี่น้อง
หนาวหลายเนาะพี่น้อง
แค่ชวนชีวิตมา
นี่เนาะพี่น้องโรงงานเขาเฮ็ดมันต้นเนาะพี่น้อง นี่เนาะ ทางเขาไป ทางเขาไปใช้ใช้แล้วกลับเมื่อคืนนั้นนะพี่น้อง ยากอีหลีทางนี่พี่น้อง
พี่น้อง บ่มีจักโตพี่น้องเอ้ย บ่มานซ้ำ เด้บ่ถูกเลย ตะก้ารองกับอ่านนะครับลิกี้ฮะ ละวาลสเกรตชวด
ไม่กับไม่จ้า
แม่กับเฮียอยู่เทยชักจวดนี่อยู่เยิงนี่
อยากจะต่อแต่
น่าก็อย่าไม่อากาศให้กลัวกันเถอะ ไปครับเฮียเทย ปันไดฮะเครื่องหายยิงไปยิงยิงไปได้ อุ้ยอะไรเลยกลักนี่
ลืมไปเลยลืมลืมเลย
นี่สิเอ็น บ่ถือซ้ำนี่ เบิ่งคนใส่ละกับบักหลายๆพี่น้อง แม่นผู้เดียวเฮา สมพอมันบ่ได้ ช่วยมานำ
เอ๊ะ
<laughs> นี่ใส่ เอ๊ะหากถึกตัวเดียวพี่น้องมานอยู่ <laughs> มันหั่งคือบิน เอ๊ะ มันไปมั่นใจ
Cái này tôi nói là cha.
ให้เจ้าอากาศหากถึก ตัวเดียว
Lỗ là gặp yên bậy cha. Người to là chút. Mà kiểu chuột đấy mà được. Nhìn là mà về cha bắt nần này. Nhìn.
แต่ไพ่อยู่ฝ่าย
Biết giờ cả con
ปิดมา แล้วก็โกยมาปิดเนี่ยชาชายใช่
Belum tidak.
ปิดเตียนเฮ ว่าดีๆเด้อ ยิ่งไทรุยนะเมื่อมักต่อไทรุยครับกลัก
Masyarakat này.
ใช้ไก่ไงก็ก็ห้างไม่ต่อบายใช้ไก่ไง ไม่ต้องโตแหละ ช่วยช่วยตีเนี่ยไก่
Chuột ơi. Sương lặng.
หาละกับอีกนี่ ละกับบ่เห็น มันเหี่ยอยู่ใส่กับหูเนาะ ยังแต่อันหนึ่งพี่น้อง แล้วหาละกับบ่เห็นซ้ำ
Chua
<laughs> เอาไปเราจะไปจู้เลยจู้
chua lah.
หาละกับ
Này này con này này chua nó cũng chưa được tao. Lúc này nó chưa.
หาก็ได้ตัวเดียวนี่พี่น้องโอ้ตัวน้อยซ้ำเนาะพี่น้องเนาะนี่ น้อยๆอะไรพี่น้อง นี่ก็มาแต่เยี่ยมระกับกับเท้าเขามีเพิ่นเนาะพี่น้องโอ้กว่าสิหา ระกับเนาะ สวยพอดีพี่น้อง มาพี่น้องสำหรับคลิปเฮาขอจบสำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะพี่น้องเด้อพี่น้องใครที่มักคลิปน้องอ้วนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอ้วนในคลิปตอนต่อไป ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อเพื่อแจ้งเตือนคลิปตอนต่อไปเนาะบ๊ายบายพี่น้อง